เพื่อน RECU ปลายเดือนแล้วนะครับนะอีกแป๊บเดียวก็ปลายเดือนแล้วจะเข้าตุลาแล้วพอตุลาปุ๊บมาแล้วครับน้ำเหนือลงนะครับพายุฝนเข้าน้ำทะเลเตรียมตัวไว้หน่อยว่ากรุงเทพจะชื้นจะเปียกจะชุ่มไหมวิธีเตรียมคือยกพื้นบ้านขึ้นไปชั้น2ผมพูดหลายทีแล้วถ้าเราอยู่บ้านชั้น2นะครับอย่างคนจีนเขาเรียกเล่าเต็งเล่าเต็งคือชั้น2นะครับถ้าเราติดต่อชั้น2จากชั้น2เดินเข้าสกายวอล์กไปคอนโดอยู่ชั้น2ไปช้อปปิ้งชั้น2เราจะน้ำไม่ท่วมเลยนะครับถ้าใครสนใจไปอ่าน หนังสือผมเขียนว่า Bangkok Three Layer City มี3ชั้นชั้นใต้ดินชั้นกลางแค่นี้แล้วเราจะได้อยู่ยังไง นี่เรื่องเกี่ยวกับผังเมืองนะครับ Hot Issue ก่อนดีกว่าอยากจะพูด Hot Issue นี้ Hot Issue จะพูดเรื่องคอนเซ็ปต์นะขณะนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับการเมืองวัยเด็กนะครับซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะชู3นิ้วจะออกมาเล่นการเมืองบนท้องถนนนะครับอันนี้ปัญหาคืออะไรแล้วเราจะช่วยกันยังไงผมก็พูดหลายทีแล้ว นะครับวัยเด็กซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งที่จะทำกิจกรรมเชิงการเมืองเหมือนรุ่นพี่เขาอยู่มหาลัยแล้วครับแต่เขาเห็นรุ่นพี่เขาจะเดินเติบโตก้าวไปรัฐมนตรีได้เยอะเขาเห็นช่องทางที่จะเป็นฮีโร่ในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพื้นที่รองรับอย่างเช่น พื้นที่มหาลัยผมไม่พูดมหาลัยนะถ้าเขาขอเขาควรจะให้และจำกัด area ซะอย่าให้เกินตรงนี้มาที่จุฬาก็อาจจะจำกัดให้ปาเกษตรก็จำกัดให้ให้กระจายไปจำกัดให้แล้วเติม facility ซะห้องน้ำห้องท่าให้พร้อมแล้วก็ provide เรื่องที่3นิ้วเรื่องแรกจัดพื้นที่ให้เขาอันที่2จัดกิจกรรมให้ครับ นะน้องๆวัยรุ่นเนี่ยนะครับในมหาลัยก็ดีต้องการทำหลายกิจกรรมถ้าเราบีบบังคับไม่ให้เขา เดือดออกมาพลังเขาเหมือนปุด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 จากกาไอ้น้ำมาไม่ได้ต้องเจาะรูให้เยอะให้ทำกิจกรรม เลือกได้เยอะๆนะกิจกรรมที่อเมริกาก็ทำกิจกรรมกีฬาดูสิอเมริกาไม่มีเดินขบวนอ่ะมหาลัยไม่เดินขบวนมากเพราะเขาเล่นกีฬาทั้งปีกิจกรรมกีฬากิจกรรมเพื่อ culture บ้านเรามี culture กิจกรรมเพื่อสังคมกิจกรรมเพื่อการเมืองพวกนี้บังคับให้ทำกิจกรรมอย่าเรียกบังคับเลยครับชี้นำให้ทำกิจกรรมเขาก็มีกิจกรรมเยอะเลยเรื่องการเมือง นะเรื่องที่3ก็จัดหาพี่เลี้ยงอย่าเรียกว่าครูนะครับพี่เลี้ยงให้เขาเลือกพี่เลี้ยงแนะนำให้เขาเดินให้ถูกทางสอนให้เขาคิด นะมันมี2เหรียญมี2ด้านเสมอมีชอบและไม่ชอบ หัดให้เขาคิดว่าประชาธิปไตยต้องยอมรับความเห็นของคนอื่นกิจกรรมที่ดีที่สุดของผู้หลายที่กิจกรรมโต้วาทีเป็นการยอมรับความเห็นของคนอื่น มาให้ขึ้นเวทีธรรมศาสตร์นี่ไปดูสิครับผมพูดหลายทีแล้วคุณสมัครสุนทรเวชคุณชวนพวกนี้มาจากชมรมโต้วาทีและใช้ชมรมวัดโต้วาทีเนี่ยเป็นการเรียนรู้ประชาธิปไตย ขึ้นไปถกแถลงกันในความคิดที่ต่างกัน แล้วลงมากันเลย เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องทำใจเย็นนะครับ ผมเห็นใจมากท่านนายกเป็นทหาร ท่านตัดสินใจอะไรก็ทหารก็แบบนี้ครับ ใจเย็นลงมาเยอะแล้ว คิดว่าเป็นลูกหลานนะฮะลูกเราหลานเราเนี่ยขณะนี้ถ้าเรามีหลานเราเนี่ยนะฮะอายุ 14-15 ออกมางี้เราจะทำไง คิดว่าเป็นหลานนะครับ เราก็ต้อง ชี้นำสนับสนุนอย่าให้เจ็บปวด อย่าให้เจ็บมากนัก ให้มันผ่านกิจกรรมนี้ไปได้ เพราะอย่าลืมไม่ว่าเด็กไม่ว่าเล็ก บรรลุหรือไม่บรรลุนิติภาวะอยู่ใต้กฎหมาย อันเนี้ยเขาพูด แต่ไม่ควรจะใช้กฎหมาย และไม่ควรจะใช้จิตวิทยาด้วย นะครับขณะนี้นะครับไม่ควรจะใช้รัฐศาสตร์ด้วยเข้าอะไร กฎหมายรัฐศาสตร์นะครับ เราควรจะใช้จิตวิทยาแก้ไขปัญหานี้นะครับเป็นเรื่องของจิตวิทยาครับ ปล่อยให้น้ำพุ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องเอากฎหมายไปจับ ไม่ใช่เรื่องรัฐศาสตร์ กฎหมายทำไม่ได้ก็ใช้รัฐศาสตร์อารมณ์รวย เป็นเรื่องจิตวิทยาโลนเลยนะครับ ครูบาอาจารย์ก็ต้องปรับด้วย เป็นพี่เลี้ยงต้องมีจิตวิทยาดีๆ เด็ก นักเรียนหลานเราลูกเรา ก็จะ แสดงออกซึ่งพลังเจ็บบ้างไม่เจ็บบ้างอย่าให้เจ็บมากนะก็ผ่านไปด้วยดี แล้วก็รักกันไว้นะครับ เราต้องรักกัน มีเมตตากันคนไทยมีเมตตาธรรมนะขณะนี้คุณประยุทธ์ก็มีเมตตาต่อลูกหลานเราพอเกิดความเมตตาเราก็รักกันพอรักกันเกิดความสามัคคีพอการก็ไม่มีความสงบเกิดความสงบก็มีความสุขไปพัฒนาประเทศชาติได้เราพยายามทำไปเรื่องจิตวิทยาซะนี่ครับ อันที่สอง เศรษฐกิจไม่ดีแน่ครับ เศรษฐกิจเราเนี้ยอเมริกาก็ไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันเลยสิครับเลือกตั้งสองฝ่ายฟัดกันเละเทะเลยนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ก็ใช้วิธีการคือ ท้ารบทั่วโลกแล้วก็บอกว่าถ้าเลือกผมผมจะเป็นประธานาธิบดีที่พาท่านออกไปสู้รบได้อย่างดีแข็งแรง นะครับถ้าเผื่อเอานายโจ บิเดนเนี่ยมาเนี่ยเป็นคนอ่อนแอเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหาเสียงนะครับอาจจะได้นะ แล้วพาอเมริกาอย่างเงี้ยครับแล้วก็รบกันทั่วโลกเลยนะครับแต่เขาบอกไม่ว่าใครขึ้นมานะครับอเมริกาก็จะท้ารบทั่วโลกทั้งนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่จะกระทบเราภายนอกนะครับภายในของเราเศรษฐกิจไม่ดีครับจงกระตุ้นเศรษฐกิจ3ระดับผมยังไม่พูดมากไปดู YouTube อาจารย์กระตุ้นระยะยาวกระตุ้นระยะกลางกระตุ้นระยะสั้นทำไงสั้นๆคือระยะยาว infrastructure ระยะยาวทำเป็น marketer ซื้อสินค้าทั้งหมดแล้วมาขายเองนะครับระยะสั้นเอางบประมาณที่เอามาให้คนจนทั้งหลายเนี่ยกันมาก้อนหนึ่งจ้างผู้ไม่มีอาชีพกลับไปเรียนหนังสือ2ปีไปเดี๋ยวมันก็หมุนกันนะครับนี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวกลางสั้นส่วน RE ทำไงทำ4เรื่องผมไม่พูดอีกแล้วไปเปิดดู YouTube ต้องเตรียมตัวอย่าเบียกบากแบกนี่เยอะไปดูซะ RE 4เรื่องกระตุ้น4อย่าง อันสุดท้ายก็คือเพื่อนที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์มหภาคบอกควรจะใช้วิกฤตเป็นโอกาส ปรับ structure ของเศรษฐกิจบ้านเราเลยนะครับ ในเรื่อง เกษตรกรรม back to basic ไร่นาสวนผสม เดี๋ยวนี้ตกงานไปทำไร่นากันหมดดีมาก ผลิตอาหาร อุตสาหกรรมเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าซะแท็กซี่ เปลี่ยนให้ฟรี มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนให้ฟรี แล้วบังคับให้รถไฟฟ้าวิ่งในเมืองใหญ่ แล้วก็แก้ปัญหาฝุ่นจิ๋วที่จะมาในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ การแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอากาศเสียไปพร้อมกันนะนั่นคืออุตสาหกรรมรถยนต์เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าซะเกษตร back ซะ services จับคนทั้งหลายเข้าสู่การ training ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะดูแลผู้สูงวัยดูแลคนดึก พวกนี้ก็จะเป็นกิจกรรมด้าน major sector ทั้งหลาย นั่นก็ฝากคนเก่งเยอะแยะเลยครับนักการนี้ครับ แล้วเลือกตั้งผู้ว่ากำลังจะมาครับ ไปศึกษาด้วยคนหนังสือใหม่ของอาจารย์มานพออกมาแล้วนะครับ ผังเมืองเมืองและผังเมืองเรื่องที่2หมดแล้วครับ ใครจะเลือกตั้งผู้ว่ามาอ่านหนังสือเล่มนี้จะรู้คุณภาพผู้ว่า เล่มที่3กำลังจะพิมพ์ออกภายในเดือนนี้ครับ ใครมาเรียน RECU จะแจกหนังสือผังเมืองรุ่นใหม่ฟรีหมดกับหนังสือเล่ม28ครับ เวลานี้พวกเราทำอะไรครับ เวลาว่างพวกเราไปติดอาวุธความคิดนะครับ กลับมาเรียนหนังสือนะ recu.com Junior Senior Hotel กำลังจะเปิดเดือนหน้าครับ Hotel น่าสนใจมาก Hotel นี่โควิดเจ๊งทั้งประเทศ แล้วก็เราจะกลับมายังไง ไปเรียนหนังสือซะเราจะรู้มีวิธี back after COVID นะครับ ด้วยโรงแรมยังไงบ้าง ไปเรียนถ้า RECU นะครับ แล้วเรามี digital marketing นะครับ สมัยใหม่ 4.0 ทุกคนใช้ดิจิตอล Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับ ออนไลน์หมดแล้วไปเรียนหนังสือซะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเราไหมกฎหมายอีกเรื่องนึง ท่านไปเรียน recu.com เปิดหรือ recu unisearch 2ตัวเนี่ยครับ ท่านจะรู้ว่าเราเติมพลังความคิดยังไงบ้าง แล้วถ้าพวกเราศิษย์เก่าพวกเราอยากจะให้ พาไปทริป extra trip จบแล้ว ผมกำลังจะจัด extra trip นะครับ จบแล้วจะไปดูอะไร จะพาไปดูบ้านคนแก่สนใจไหมเมือง 4.0 Data สนใจไหมเนี่ย ไปดู Special ออกไปนอกจากการมาเรียนของเราแล้ว ติดตามดู recu.com ครับ วันนี้ทุกท่านขอให้รักกันไว้ นะครับ เมตตา นะครับ ลูกหลานเรา รักลูกหลานเราพยายามประคับประคองเขาแม่เขาเจ็บตัวมากนะ ผ่านขั้นตอนนี้ไปให้ได้ดีนะฮะสามอย่างจัดพื้นที่จัดกิจกรรมจัดพี่เลี้ยงให้เขานะครับ แล้วก็เขาก็จะผ่านไปได้ดี พอเข้าไปมหาลัยก็เล่นอีกบทบาทหนึ่ง พอออกจากมหาลัยเป็นรัฐมนตรีเต็มนะครับ พวกที่ดูสิครับ เดินขบวนทั้งหลายเนี่ยเดิน เข้าไปทำกิจกรรมอะไรอย่าง หนึ่งต้องเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับ วันนี้สวัสดีครับ RECU เรารักกันครับ ไม่ทะเลาะกัน แล้วกลับไปช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ